สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ถือว่าโอ้โหแฟนบอลปีศาจแดงแมนยูจะว่ายังไงครับกาเซมิโร่พร้อมเป่าหูให้เลยนะมีรายงานล่าสุดบอกว่าแมนยูครับจะเปิดฉากยืมตัวเนย์ม่าร์มาจากปารีสแซงต์แชร์กแมงครับในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับโอ้โห อันนี้เป็นรายงานจากเลเกฟครับสื่อจากฝรั่งเศสนะครับรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเจรจาเพื่อเซ็นสัญญากับเนย์ม่าร์กองหน้าซูเปอร์สตาร์คนดังของเปแอสเชครับในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ก่อนหน้านี้ครับมีรายงานว่านิวคาสเซิลสาลิกาดงเนี่ยตกเป็นหนึ่งในสโมสรที่อยากได้ตัวเนย์ม่าร์แต่ว่าก็ตามครับรายงานล่าสุดบอกเลยว่าแมนยูปีศาจแดงก็เป็นอีกทีมที่อยากได้ดาวเตะชาวบราซิเลียนอย่างเนย์ม่าร์เหมือนกัน เปแอสเชเนี่ยเปิดกว้างสำหรับการขายเนย์ม่าร์นะครับในวัย สามสิบเอ็ด ปีแถมตอนนี้ตัวเนย์ม่าร์เองก็กำลังพิจารณาอย่างจริงจังนะครับที่จะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งเขาแล้วก็ลีโอเนลเมสซี่ต่างตกเป็นเป้าวิจารณ์ของแฟนบอลตัวเองอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ส่วนจากนั้นของพี่เกษมวิโรจน์ครับหรือว่ากาเซเมโร่เนี่ยกำลังผลักดันให้แมนยูไปดึงตัวเนย์ม่าร์มาร่วมทีมทีนี้แมนยูครับต้องเซ็นสัญญากับเนย์ม่าร์แบบยืมตัวเท่านั้นครับแต่ทางเปแอสเชเนี่ยต้องการปล่อยตัวเนย์ม่าร์แบบถาวรมากกว่านะครับอือหือ ต้องบอกว่าแมนยูครับอาจจะเพิ่มโอกาสในการโน้มน้าวเนย์ม่าร์ด้วยการคว้าตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะครับตอนนี้ต้องบอกว่าแมนยูต้องการแค่แต้มเดียวเท่านั้นจากสองเกมหลังสุดในฤดูกาลนี้ครับโดยจะเจอกับเชลซีในวันพฤหัสบดีนี้ตามด้วยกับเจอฟูลแลมนะครับในวันอาทิตย์โอ้โหต้องมาตามครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับแมนยูอยากยืมตัวเนย์ม่าร์ว่าจังสั้นนะครับอืมทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยจะมาเล่นให้แมนยูจะขนาดไหนกันเชียวสำหรับเนย์ม่าร์นะครับ